Webmaster ของวอรอซตุสซุนนะห์
ครับ
เขากลับมา
อาจารย์รอมฎอน
<laughs> เขาก็
ครับ
มาเล่าให้ผมฟัง
อ่า
ว่ามี พี่น้องที่เป็นอิควาน
อ่า
นับถือเชื่อถือในสายนี้เนี่ย
คือข้างใครชอบ อืม
อยู่ทางจังหวัดยะลา
ครับ
เขาบอกอย่างนี้
อืม
เขาบอกว่าในบ้านเราเมืองเราในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ซุนนะห์น่ะแบ่งออกเป็นสามสาย
มาอีกแล้ว ซุนนะห์แบ่งออกเป็นสามสามสาย
แบ่งออกเป็นสามสาย
เดี๋ยวขอนิดนึงได้ไหมก่อนจะไปซุนนะห์แบ่งออกเป็นสามสายเนี่ย
อ่า อาจารย์ว่าไป
ก่อนหน้านี้ก็มีมีใครล่ะมีคนงนคนเขลาเบาปัญญา
อืม
ที่ไปบอกว่าอิสลามแบ่งออกเป็นสองนิกาย
อืม
นี่มาอีกแล้ว
นั่นนะสิถึงผมถึงบอกว่าเป็นประเด็นร้อนไง
อืม
ซุนนะห์แบ่งออกเป็นสามสาย
อืม
สายที่หนึ่งสายตอริกัต
อ่า นี่แหละที่เราจะพูดกันนี่แหละซูฟีตาริกัตอ่ะ
สายที่สองสายซะลาฟี
อ่าซาลาฟี
หรือว่าอัลซุนนะห์วัลญะมาอะห์อะไรนี่แหละ
อ่าอ่าแล้วแต่
สายที่สาม
ครับ
สายอิควาน
อิควาน
ทีนี้อาจารย์ webmaster เขาเล่าให้ผมฟังก็รู้จักกันก็ซี้กันนะครับมีอะไรก็คุยกัน
ครับ อ่า ครับ
เขาบอกว่า พี่น้องอิควานท่านนี้เนี่ยผมก็ไม่ทราบนะว่าเป็นผู้มีความรู้หรือว่าเป็นคน ฟัง อะไรไปเรื่อย
ครับ
เขาบอกอย่างนี้ สายที่หนึ่งสายซุนนะห์สายตอริกัตเนี่ย
อ่า
พี่น้อง ฟังให้ดีนะครับผมไม่ได้พูดเองนะ
อืม อ่า
ผมไม่ได้พูดเองนะนี่คือพี่น้องที่อยู่ทางใต้นั้นเขาพูด
ครับ
แล้ว webmaster ของวอรอซตุสซุนนะห์เนี่ยเขามาเล่าให้ผมฟัง
อืม อืม
สายที่หนึ่งสายซูฟีตอริกัตสายตอริกัตเนี่ย
ผ้าเขียวพูดง่ายๆเลยซูฟีตาริกัตผ้าเขียวสายชาซูลี
อืม อ่า
อืม
เขาเผยแพร่แบบหละหลวม
อืม
ไม่แน่น
ไม่นั่นช่วย
ช่วย
อืม
จึงมีอะไรที่ คอยให้ ซาลาฟีนั้นที่จะดูว่าตรงนั้นมันบกพร่องตรงนี้มันบกพร่องตรงนั้นมันเกินเลยตรงนี้มันขาดตอนไป
ครับ
เยอะแยะมากมายอันนี้สายที่หนึ่ง สายที่สองสายซาลาฟี เผยแพร่แบบรุนแรงฉะฉาน
ซาลาฟีก็เหมือนวะฮาบีป่ะ
อืม
อืม
ซาลาฟีเป็นน้องของวะฮบีบางคนเขาว่า
เอาว่าไป
ว่าไป
คือคือพูดง่ายๆเรียกร้องให้คนสอนศาสนาด้วยความรุนแรง
อืมอันนี้ความเข้าใจของเขานะไม่ใช่ความเข้าใจของเรานะ
อ่าความอ่าอันนี้นำเสนอใช่
เขาบอกว่าซาลาฟีเนี่ย
อืม
เป็นการเผยแพร่แบบรุนแรง
อืม
ตรงไปตรงมาชาวบ้านรับไม่ค่อยได้
อ่า คือซูฟีตาริกัตนี่ละหลวม
ละหลวม
ซาลาฟีนี่รุนแรง
รุนแรง
อืม
สามสายที่สามนั่นก็คือสายอิควาน
อิควานอัลมุสลิมูน
อิควานอัลมุสลิมุน
อืม
สายนี้เนี่ย เป็นการเผยแพร่ที่ อยู่สายกลางๆอยู่กลางๆ
คือไม่ละหลวมไม่รุนแรงจนเกิน
ไม่ละหลวมไม่รุนแรงอยู่กลางๆปานกลาง
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่า การที่เราจะเผยแพร่ให้ประสบความสำเร็จเนี่ย
อืม
แน่นอนที่สุดถ้าเราเผยแพร่แบบซุนนะห์สายตอริกัตแน่นอนที่สุดมันละหลวมอ่ะใครก็จะมาเชื่อ
อืม
มันไม่แน่นอนอ่ะ
ครับ
มันเดี๋ยวเอ็นไปที่นู่นเดี๋ยวมันหย่อนมาทางนี้อะไรอ่ะ
อืมอืม
ซุนนะห์ยังไงอ่ะ
ครับ
มันเลยไม่ค่อยได้รับการตอบรับ
คือมันมีบางเรื่องบางราวมันเลยเถิด
อ่า
อืม
จึงเป็นเหตุที่ไม่ค่อยมีการตอบรับ
ครับ
สายที่สองสายซะลาฟี จริงอยู่แหละเขาพูดจริงนะมันเรื่องจริงอ่ะแต่ชาวบ้านรับไม่ค่อยได้มันรุนแรงเกินมันตรงไปตรงมาเกินอย่างงู้นอย่างนี้
อืม อืม
เดี๋ยวคนนู้นก็บิดาเดี๋ยวคนนี้ก็ทำชีริกเดี๋ยวคนนู้นไอ้อย่างงู้นมีคุณลักษณะอะไรก็ว่ากันไป
ครับ
อันนี้คือสายที่สองสายซะลาฟีคนก็ยังไม่ค่อยที่จะเชื่อถือตลอดจน
อืม ไม่นิไม่ค่อยนิยมชมชอบ
ใช่ไม่ค่อยนิยมชมชอบ
ครับ
แต่
อืม
สายที่สาม
ครับ
สายอิควาน
อืม
โอ้โหสายนี้เนี่ยนะอัลฮัมดุลิลละห์เขาเผยแพร่แบบสายกลางๆโอ้แจ๋วจริงๆมีต่างศาสนิกเข้ามารับนับถือศาสนาอิสลาม
ครับ
มีกลุ่มนู้นมารวมอยู่มีกลุ่มนี้มารวมอยู่สายอิควานจึงเป็นสายซุนนะห์อิควซุนนะห์สายอิควานที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด
อืม
อัลลอฮ์
ประสบความสำเร็จมากที่สุด
อาจารย์ฟังแล้วว่าไง
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยคุยอิควานเนี่ย
<laughs>
อยากจะคุยมานานกัน
อืม
ทุกวันนี้ก็อ่ะถ้าใครเป็นอิควานเนี่ยช่วยโทรมาหาทางทีมงานหน่อยได้ไหมอยากเห็นหน้า
อืม
ทุกวันนี้ยังไม่เห็นอ่ะเพราะยังไม่มีใครประกาศเลยว่าฉันนี่แหละเป็นอิควานอัลมุสลิมูนคือจริงๆกับผมผมเคยพูดกับอาจารย์อับดุลฮากีม
อืม ครับ
ชีอะห์เขาก็มีตัวตนนะเขามีองค์กรของเขาเขาก็มีอะไรก็ว่าไป
อืม
ชีอะห์อิหม่ามสิบสอง
ครับ
คนที่เป็นซูฟีตาริกัตเขาก็มีองค์กรภาคกลางเขาก็มีคอลิฟะห์ภาคกลางคอลิฟะห์ภาคใต้เขาก็มี
อืม
นะคนที่เป็นบิดาเราก็ทำกันอยู่เราก็เห็นกันอยู่
เขาก็เปิดเผยตัวของเขาเอง
เออเขาก็เปิดเผยตัวแต่อิควานเนี่ยผมยังไม่เห็นนะ
อืม ถ้าใครใครเป็นอิควานก็ช่วยโทรมาบอกหน่อยแล้วกัน
โทรโทรมาบอกเนี่ยอาจารย์ครับผมเป็นอิควาน
อืม
เราจะเราจะได้คุยกันไอ้นี่ไปแต่ทุกวันนี้เรายังไม่รู้ไง
อืม
เนี่ยอาจารย์ดูกิมนิดนึงติงมาเขาติงไม่แล้ว
ยังไง
เขาบอกอาจารย์สองคนนี่ชอบมาพูดทำให้สังคมมันแตกแยก
อืม
พูดทำไมเรื่องซูฟีตาริกัตเนี่ย ชุมญะมาตะบลิกเนี่ยพูดทำไม
อืม ผมพูดผมพูดกี่ครั้งก็มีแต่คนโทรมาบอกว่าทำพูดแล้วทำให้สังคมแตกแยกกันทั้งนั้นแหละ
คน อืม
แล้วผมก็ต้องบอก มาถามผมกี่ครั้งมาบอกกับผมกี่ครั้งผมก็ต้องบอกอีกวันนี้มันก็ต้องแตก
อืม
เพราะเราจะเอาความจริงไง
อืม
เพราะเราจะเอาความจริง
ครับ
แน่นอนที่สุดการเรียกร้องการเชิญชวนของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เนี่ย
ครับ
แน่นอนที่สุดถ้าหากว่าวันนี้นะ
อืม
เราเอาเตาฮีดุลอุมมะห์ การรวมในเอกภาพของมวลมนุษยชาติมาก่อนน่ะแน่นอนที่สุดวันนี้ยุ่งเลยนะ
อืม
อ้าวทำไมอ่ะ แล้ววันนี้เอาเอาพระดำรัสของอัลลอฮ์ไปไว้ไหนแล้วจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามวันนี้ต้องยืนให้ตรง
อืม
อัลลอฮ์ว่ารอซูลว่าบรรดาซอฮาบะห์ลูกศิษย์ลูกหาของบรรดาซอฮาบะห์ว่าอย่างนี้ว่าอย่างนี้ว่ากันไปพูดกันไป
ครับ แม่สิ่งที่อาจารย์อับดุลฮากิมได้พูดเนี่ยเขาเรียกนะเตาฮีดุลอุมมะห์เนี่ยมันเป็น คลับคล้ายคลับคลามันเหมือนจะเป็นมันฮัจแนวทางหนึ่งของอิควานใช่หรือไม่
ไม่รู้ผมก็ไม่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 ค่อยสันทัดเท่าไหร่
นะ อืมเพราะจะว่าไปแล้วเนี่ยท่านพี่น้อง ความจริงเนี่ยบางครั้งบางคราวถ้าเกิดว่าวันนี้เราไม่มาเปิดโปงกัน
อืม
มาเปิดโปงในสิ่งที่มันเป็นอะไรข้อมูลของด้านของท่านทั้งหมดเลย
อืม
ข้อมูลของด้านของท่านถามว่าถ้าเกิดเรื่องนี้เนี่ยคนที่เป็นพี่น้องไม่เข้าใจเนี่ยเขาก็อ่านไปเขาอ่านเลยไปอันเนื่องมาจากไม่มีพื้นฐานไงเขาก็อ่านไปเรื่อยอ่านไปเรื่อยอ่านไปเรื่อย เขาหลงแต่วันนี้เรามาทำหน้าที่ตรงนี้ถึงแม้ว่าใครจะไม่แตกกับเราใครจะไม่รักเราก็ไม่เป็นไรเราทำให้สังคมมุสลิมรู้เห็นตาสว่างเห็นแจ้งแดงแจ๋เนี่ยเห็นชัด
อืม
ในสิ่งที่มาในสิ่งที่เป็นอิสลามและไม่ใช่อิสลามเรามีหน้าที่นำเสนอตรงตรงนี้ส่วนใครจะมาแตกกับเราจะไม่แตกกับเรารักเราเกลียดเราอันนั้นเรื่องของท่านพี่น้องล่ะ
อืม
เราไม่มีโอกาสที่จะไปไม่มีไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบังคับ
นบีน่ะเผยแพร่นะนบีใช้หลักเตาฮีดุลลอฮ์ก่อนนะ
ถูกต้อง
ไม่งั้นอัลลอฮ์ไม่บอกหรอกอะญะอะละอาลิฮะตะอิลาฮะวาฮิดะ
อืม
อินนะฮาซาลาชัยอุนอุจามุกุฟารมุชริกีนบอกว่า
อืม
มุฮัมมัดกำลังจะทำให้พระเจ้าที่มันมีอยู่หลายๆองค์นั้น เป็นอัลลอฮ์เพียงแค่หนึ่งเดียวมีเพียงแค่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น
อืม ครับ
อินนะฮาซาลาชัยอุนอุจาเรื่องที่มุฮัมมัดกำลังทำอยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาด และพอหลังจากนั้นสังคมมันต้องแตกเพราะความจริงนั้นคือเตาฮีดุลลอฮ์อย่างเดียว
อืม อืม
ไม่ใช่มีอย่างอื่นเพราะฉะนั้นวันนี้จะพูดจะเผยแพร่เรื่องอะไรนั้นเตาฮีดุลลอฮ์ต้องนำขบวนไม่ใช่เตาฮีดุลอุมมะห์มาก่อนแล้วไปเอาอะไรมาทีหลังจะมาอัตบลิกมา
อืม
ชีอะห์มา
อืม
อะไรล่ะ
ซูฟีตะริกัตมา
ซูฟีตอริกัตมาสิ
บิดอะห์มา
มาอยู่กันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืมแล้วเราจะอยู่กันอย่างนี้อยู่กันได้ยังไงอาจารย์อับดุลฮากิม มันอยู่กันได้ยากนะ เหมือนกับคนสี่ห้าคนเนี่ย นิสัยใจคอการยึดเหนี่ยวการยึดมั่นไม่เหมือนกันสักคนเลยแต่คุยกันรู้เรื่อง
แค่เรื่องทานน่ะแค่เรื่องกินแค่เรื่องทานนะอาจารย์อาจารย์มุฮัมมัดชอบกินเผ็ดแต่ผมนั้นกินเผ็ดไม่ได้เลยเฮ้ยทำไมวันนี้ทำกับข้าวเผ็ดจังเลยกินไม่ได้วะ
อืม อืมวงแตกสิงั้น
อ่า
ทีอย่างนี้ละวงแตกแต่ทีว่าทีเรื่องเนี่ยอาจารย์อับดุลฮากิมคงจะวกกลับไปคุยเรื่องก่อนหน้านี้ที่มีเพื่อนอาจารย์อับดุลฮากิมได้พูด
ใช่
เรื่องอะไรแหละที่เขาบอกซุนนะห์แตกออกเป็นสาม
ซุนนะห์มีสามสาย
อ่าซุนนะห์มีสามสาย
ซุนนะห์ในเมืองไทยมีสามสาย
อืม
หนึ่งซุนนะห์สายตอริกัตสองซุนนะห์สายซะลาฟีสามซุนนะห์สายอิควาน
อืม พูดแบบนี้เลยนะ
พูดแบบนี้
ซุนนะห์ซุนนะห์มีสามสาย
สามสาย
ซูฟีตะริกัตแล้วถามว่าเป็นซุนนะห์หรือเปล่าการที่เราจะพูดซุนนะห์ของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจริงๆต้องกระดากปากกันบ้างนะ ซุนนะห์นี่คือแนวทางของท่านนบีถามว่าถ้าเกิดว่าซูฟีตะริกัตมีบางเรื่องบางราวที่เป็นซุนนะห์ใกล้ชิดกับแนวทางของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อย่างเงี้ยเราไม่เราเราเราไม่ซีเรียส
อืม
แต่ถามว่าที่พูดกันมาเนี่ย มีทั้งชีริกมีทั้งอะไรแต่อะไรมีทั้งเรื่องเล่าเรื่องนิยาย แล้วเราจะไปบอกว่าซุนนะห์นบีแตกออกไปเท่าไหร่ล่ะอย่างที่ผมพูดไง อิสลามแบ่งออกไปนิกายแต่ก่อนนะมีมีนิกายชีอะห์มีนิกายซุนนี เราก็พยายามล้างหัวกันไปไม่ให้คนที่เป็นรุ่นเยาวชนของเราเข้าใจอย่างนั้น
อืม
บาลามาตอนนี้มีอีกแล้ว
อืม
มีอีกแล้วแต่ก่อนศาสนาอิสลามแบ่งออกเป็นสองนิกายตอนนี้ซุนนะห์แบ่งออกเป็นสามสายอีกแล้ว
อืม
อืม
อะไรเหล่าซุนนะออกเป็นออกเป็นสามสายหนึ่งสายตอริกัตละหลวมไม่ค่อยแน่น
อืม ไม่ค่อยแน่น
สองสายซะลาฟีแข็งกร้าวชัดเจนแต่คนไม่ค่อยเอาสามอิควานได้ทั้งหมดคนละคนชอบ
อืม อืม อ้าวแล้วก็ถามว่าคนที่บอกว่าซุนนะห์แบ่งออกเป็นสามสายเนี่ยคงต้องเป็นอิควานหรือเปล่า
อิควาน
ชัด
ก็เขาบอกมานะอาจารย์ผมพูดตามเขา
อืม เมื่อกี้เราบอกท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านใครเป็นอิควานโทรมาหน่อย
อืม ก็ไม่รู้อะก็ตอนเนี้ยก็โทรมาเนี่ย
แม่ผมเคย ผมเคยเคยเคยตั้งข้อสังเกตนะอาจารย์อับดุลฮะกีม
ครับ
คือใครจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบอกให้ชัดหน่อยได้ไหม
อืม
บอกให้ชัดหน่อยแต่จริงๆผมผมมีข้อสังเกตอย่างนี้นะ
ครับ
เวลาที่เราพูดอะไรก็แล้วแต่ที่เราพูดวิพากษ์วิจารณ์ในกลุ่มอิควานอัลมุสลิมูน
อืม
คนถ้าเขาไม่เป็นเขาก็เฉยถูกป่ะเขาก็ไม่ได้มาเดือดเนื้อร้อนตัวอยู่เฉยๆก็ก็ฉันไม่ได้เป็นน่ะ
ครับ อืม
แต่แต่คนโทรมาเนี่ยแสดงมันมีอาลามะละ
อืม
มันมีอาลามะมันมีเครื่องหมายที่จะบอกบอกเฮ้ย ใช่ละฉันนี่ใช่อิควานละ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ใครจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยท่านพี่น้องผมเคยพูดอาจารย์อับดุลฮะกีมจะเป็นกลุ่มอะไรจะชื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ อืม
ให้เป็นอะไรให้เป็นกลุ่มที่รักนบีรักรักอัลลอฮ์รักนบีได้ไหมล่ะ
วันนี้เราต้อง
อืม
ตามนบีและบรรดาซอฮาบะห์
ตามนบีไม่มีหลง
นบีบอกแน่นอนที่สุดอุมมะห์ประชาชาติของฉันจะแตกออกเป็นเจ็ดสิบสามจำพวกกุลลูฮุมฟินนาร์อิลลามิลละตันวาฮิดะห์ทุกๆกลุ่มนั้นจะลงนรกหมดเลยนบีบอกผมไม่ได้พูดครับ
ครับ
อิลลามิลละตันวาฮิดะห์ยกเว้นกลุ่มเดียวเท่านั้น
อืม
บรรดาซอฮาบะห์สงสัยแล้วก็ถามนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกลุ่มนั้นคือกลุ่มไหน มาอะนะอะลัยฮิวะอัศฮาบี คือคนที่ตามแนวทางของฉันและบรรดาซอฮาบะห์ซอฮาบะห์ในที่นี้เนี่ย
อืม
ซอฮาบะห์มีเพี้ยนไหมล่ะคนที่เป็นซอฮาบะห์น่ะมีเพี้ยนไหมล่ะ
ละ
ไม่มี
อืม
วันนี้เราต้องตามนบีและบรรดาซอฮาบะห์ และไม่ใช่แค่นั้นนะอาจารย์
ครับ
ในยุคตาบีอินในยุคอะไรเนี่ยถ้าหากว่าคนต่างๆเหล่านั้นสอดคล้องเป็นลูกศิษย์ลูกหากับบรรดาซอฮาบะห์โดยตรงเนี่ยวันนี้เราต้องวาญิบตามพี่น้อง
อืม ครับ
แต่ถ้าหากว่าวันนี้พวกเขาต่างๆเหล่านั้นเพี้ยนเราไม่เอา เพราะฉะนั้นวันนี้แนวทางของเรานั้น หนึ่งเดียวเท่านั้น
อืม
ไม่ใช่เตาฮีดุลอุมมะห์มาก่อนไม่ใช่การรวมอุมมะห์มาก่อนเตาฮีดุลลอฮ์ไม่ใช่
อืม
ไม่งั้นนบีไม่เผยแพร่ที่มักกะฮ์หรอกนะอาจารย์
อืม
กุฟาร์มุชริกีนบอกว่ามุฮัมมัดกำลังจะทำให้พระเจ้าที่มีหลายๆองค์นั้นมีเพียงแค่หนึ่งนั่นก็คืออัลลอฮ์ อินนะฮาซาลาชัยอุนอุญับสิ่งต่างๆเหล่านี้มันแปลก
คือทั้งๆที่เราก็มีบทเรียนมาแล้วนะ
ครับ
ในสังคมมุสลิมทุกวันนี้ผมผมอยากจะเตือนท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านให้ระวังคำนี้เอาไว้นะ มันเป็นคำที่บางครั้งบางคราวฟังดูสวยนะแต่ไอ้นัยยะ นัยยะที่อยู่ในความหมายของมันอันตรายและถึงขั้นอะไรถึงขั้นในการที่จะทำให้ ให้ให้หลักการของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันพังทลายไม่ได้พังพังทลายนะที่นี้ไม่ได้หมายความว่า
อืม
หลักการของเราจะพังหมายถึงว่าทำให้สังคมเนี่ย มันโง่เขลาเบาปัญญาในเรื่องหลักการ
อืม
คืออะไรแสวงจุดร่วมเนี่ยกลัวจริงๆนี่ที่จะเกิดขึ้นเหมือนกับก่อนหน้านี้ที่มีคำว่าสมานฉันท์กับปรองดอง
อืม
คือไม่รู้แหละ จะถูกจะผิดฉันไม่รู้ว่าฉันสมานฉันท์ไว้ก่อนฉันปรองดองไว้ก่อนเพื่อความเป็นเอกภาพของสังคม และทุกวันนี้เนี่ยคำคำนี้มาอีกแล้ว
อืม
แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างมาอีกแล้ว ผมถามว่าคำนี้เนี่ยเป็นคำที่ถูกต้องไหมณที่เอ่อณที่อะไรท่าทีของคนที่เป็นอุลามะของคนที่เป็นอุลามะมุสลิมไม่ถูกต้อง
อืม
แสวงจุดร่วม กูไม่รู้ฉันไม่รู้ละลากกันมาก่อนกาเฟตก็เอาชีอะห์ก็เอาบิดอะห์ก็มาซูฟีตะริกัตก็มาบิดอะห์ก็เอา
ญะมาอะห์ตะบลีกก็มา
มาหมดเอาทุกกลุ่มเอาหมดเพื่อเพื่อที่จะมาเอามวลชนไงเตาฮีดอุมมะให้มารวมกันก่อนแต่ไอคนที่มาเนี่ยจะเน่าเฟะมายังไงอะกีดะห์จะเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนเอาหมด
อืม ลองคิดดู
อืม
สมมุติเวลาละหมาดอัซซุฮรีละหมาดบ่าย
โอ้ย
สมมุตินะสมมุติ
สมมุติ
เราเอาเตาฮีดุลอุมมะห์แต่มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเอาเตาฮีดุลอุมมะห์ไม่ใช่
อืม
มันฮัจแนวทางซะลัฟอะลุสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เตาฮีดุลลอฮ์อย่างเดียวไม่มีเว้นวรรคสมมุติเวลาละหมาดอาจารย์ละหมาดอัสรีก็ได้
ครับ อ่า
มารวมกันแล้วเสร็จสรรพเรียบร้อย ชีอะห์
ชีอะห์เขาก็มีหินเขา
ซูฟีตอริกัต
อืม
ซุนนะห์
อืม
ซุนนี
ครับ
บิดอะห์ มาตุรีดียะห์
อืม
บาตินียะห์
ชาซูลียะ
โอ้เยอะแยะมากมาย
อืม
สมมุติเวลาละหมาด
ครับ
อะและไอตอนละหมาด น่าจะเหมือนกันนะนะว่ากันนะทีนี้ พอหลังละหมาดนี่
อืม
ไอชีอะห์ก็มีหินมารองหน้าผาก
เออ
ไอซูฟีตอริกัตก็มีกะเตะ
กะเตะหลังหลังจากไอ้สลามมันก็มีเวริตของมัน
มีวีริตผัดโยกกันเละเทะเลยปิดสุเราด้วย
อืม ก็โยกกันถ้าเกิดว่าซิกรุลลอฮ์เหมือนกันโยกในคลิปก่อนหน้านี้ทำกันยังไงนะ
อ่ะ ก็นั่นน่ะสิ
อืม
ญะมาอะห์ตะบลีกกับยังยังมาก็มีของเขา
อืม
ซุนนะห์ก็อ่ะก็อยู่กันเฉยๆแล้วจะทำยังไงอ่ะ
อืม
แล้วอย่างนี้จะทำยังไงอ่ะ
เอออยู่กันได้นะ
อยู่กันได้ยังไงอ่ะ
ผมบอกท่านผู้ชมอย่างนี้เลยใครก็แล้วแต่ที่มีจุดยืนและมีแนวร่วมมีแนวอะไรมีแนวหลักการดำเนินชีวิตแบบนี้เนี่ยบอกได้คำเดียวเลยไม่มีทางสำเร็จหรอก ไม่มีทางสำเร็จเพราะตอนนั้นคนที่ต้องเอาหลักสูตรนบีมามามาใช้หลักสูตรนบีนี่คือเตาฮีดุลลอฮ์ก่อน คนน่ะถ้ารู้จักอัลลอฮ์รู้จักศาสนาเนี่ยจะว่าไปอยู่สังคมใดมุเกมุเกมใด มันรวมกันได้หมดแล้วถ้าคนรู้ศาสนาน่ะ แต่ทีนี้ทุกวันนี้เราจะเอากันแบบนี้มันก็ได้แค่ทุกวันนี้แหละ
อืม นบีบอกนะมันยาอิชมินกุมบะดีนบีบอกใครที่
อืม
มีชีวิตอยู่หลังจากที่ฉันนั้นได้เสียชีวิตฟะซยรออิคติลาฟันกะซีรอนโอ้โห
ครับ
หะดีษนี้ผมยกเกือบทุกอาทิตย์อาจารย์
อืม
แต่นบีก็บอกฟะอะลัยกุมบิซุนนะตี ผมก็ต้องพูดให้พี่น้องฟังนบีบอกหลังจากที่ฉันนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วสู่เจ้าทั้งหลายพวกท่านนั้นจะเห็นการแตกแยกการการแตกแยก
ครับ
การขัดแย้งอย่างมากมายเยอะแยะ
อืม
เยอะแยะมากมายฟะอะลัยกุมบิซุนนะตีแต่สำหรับพวกท่านนั้น ซุนนะห์ของฉัน
อืม
วะซุนนะติลคุลฟาอิรอชิดีนอัลมะฮดีและซุนนะห์ของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์อบูบากรอุมัรอุสมานอาลี จริงอยู่หะดีษนี้บอกแค่ สี่ท่านนะ
ครับ
แต่ในยะความรวมไปดูในการอธิบายของบรรดาอุลามะนิดหนึ่ง
ครับ
มันคุมกันไปจนกระทั่งถึงบรรดาซอฮาบะห์ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้แนวทาง มันฮัมันต้องอัลสุนนะวัลญะมาอะห์อย่างเดียว
คือแนวทางเนี่ยที่เราจะยึดถือยึดปฏิบัติเนี่ยเราดูนบีเป็นแบบอย่างสุดยอดที่สุดแล้วนบีเรื่องอะไรบ้างเรื่องการปกครองนบีก็เป็นเรื่องการเมืองนบีก็เป็นเรื่องการใช้ชีวิตของสังคมนบีมีหมดนะแล้วถามว่าสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีกี่ก๊กอ่ะ
ใช่
มีทั้งยาฮูดมีทั้งนาซอรอมีทั้งกาเฟรมีทั้งมุชริก ทำไมเราไม่เอาหลักการเหล่านั้นมาปฏิบัติเนี่ยมาใช้ในสังคมของเราล่ะสังคมของเราทุกวันนี้มีใครบ้างมีมุนาฟิกมีไหมมีมีมีกุฟาร์ไม่มีมีมุชริกไม่มีมีมุสลิมไม่มีทำไมเราไม่เอาหลักการที่แบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำไมเราต้องไปคลั่งไคล้นิยมชมชอบแนวทางของสู่แนวทางของนะอิควานอัลมุสลิมูน ผมมา ผมผมอยากจะบอกท่านผู้ชมที่อยู่เป็นใครเป็นอิควานมุสลิมูนบอกหน่อยสิ
อืม
บอกหน่อยสิบอกให้ชัดหน่อยมีอยู่ตรงไหนชื่ออะไรอยู่จังหวัดไหน คิดสิ่งที่ผมกลัวที่สุดเนี่ยอาจารย์ตัวกิมผมกลัวเนี่ยไอ้พวก
ไม่อาจารย์ ครับ
ไอ้พวกอีแอบเนี่ย
อืม
ไอ้พวกที่มาอะไรล่ะภายนอกดูซุนนะห์แล้วเอาซุนนะห์ไปครอบแต่ข้างในเนี่ยเป็นเป็นอิควาน
อืม
เพราะฉะนั้นคนคนชีอะห์เนี่ยเขายังเขายังกล้าหาญกว่าเลย
อืม
คนบิดอะห์เขายังกล้าหาญเลยคนซูฟีตอริกัตเขายังกล้าหาญว่าเขาฉันเป็นอย่างนี้ฉันเป็นชาซูลีอะ
เขาชัดเจน
เขาชัดเจนอ่ะ
เขาโพกสารบัญใส่สีเขียวอ่ะ
ชัด
ญะมาอะห์ตับลีกเขาก็เดินกัสออกเยี่ยมคนนู้นเยี่ยมคนนี้เอาเขาก็ชัดเจนอ่ะ
อืม ใช่เขา คนเป็นซูฟีตอริกัตเขาตายไปเขาก็มีขวดยานัด
อืม
เขาก็ชัดของเขาอ่ะ
อืม
แต่อิควานมุสลิมูนบ้านเรานะหาเจอหน่อยหาเอาคือประกาศตนหน่อย
อืม
ว่าเป็นกลุ่มชนกลุ่มชนหนึ่งเนี่ยเป็นกันแล้วนิยมชมชอบในแนวอย่างนี้อย่างนี้ อย่ามาเขาเลยอย่ามาอย่ามาเอาความเป็นซุนนะห์มาครอบ
อืม คือถ้าวันนี้
อืม
ทำอะไรแบบ กึ่งกึ่งกลางกลางๆไม่ชัดนะอาจารย์ มันไม่สวย
เราก็ไม่ชอบด้วย
เพราะมันฮัจญ์นะ
อืม
แนวทางมันมีแนวทางเดียวเท่านั้น
ใช่
เตาฮีดุลลอฮ์อย่างเดียว
ครับ
แน่นอนที่สุดเรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์นบีมุฮัมมัดบรรดาซอฮาบะห์แล้วเดินตาม
เท่านั้นแหละ
เท่านั้นแหละง่ายๆอย่าไปเอาอย่างอื่นมาใส่อย่าไปเอาสีเทามาใส่อย่าไปเอาสีเหลืองสีนู้นสีนี้มาใส่
อืม
ไม่งั้นน่ะนบีไม่บอกหรอก
ครับ
ถ้าหากว่าคนเราน่ะไปเอาอย่างอื่นมาใส่แน่นอนที่สุดนบีบอกเอาไว้แล้วจะแตกออกเป็นเจ็ดสิบสามอย่างแน่นอน
อ๋อโอเคโอเคทางทีมงานแจ้งมาแล้วอาจารย์อับดุลฮะกีม
ครับ
เดี๋ยวนิดนึง ทางพี่น้องจากนราธิวาสเขาบอกมีอะไรให้อาจารย์เปิดเผยความจริงให้หมดเลยเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์อาทิตย์หน้าเรามาเปิดเผยกันต่อว่าญะมาอะห์ตะบลีกซูฟีตาริกัตมีอะไร
อืม
เป็นกำลังใจให้อาจารย์ทั้งสองท่านที่ต่อต้าน ก็ให้เขาต่อต้านไปสู้ๆสู้ตายสตูลครับญะซากัลลอฮ์คอยรอน ถ้ามันจะแตกก็ให้มันแตกไปเลยไม่ต้องกลัว ครับญะซากัลลอฮ์คอยรอนสำหรับทุกทุกอะไรทุก ทุกคำชมทุกกำลังใจครับชอบรายการดีมากฟังแล้วได้รู้ความรู้มากๆจากอยุธยาครับ อาจารย์จะนำลูกของคอลีฟะห์ซูฟีมาวันไหนระบุวันให้ชัดเจนด้วย ไม่จริงๆเราก็ต้องเห็นใจท่านพี่น้องนะท่านพี่น้องอาจจะ
อืม
อาจจะตั้งตั้งหน้าตั้งหน้าตั้งตั้งตารู้ตั้งตารอดูว่าจะมาวันไหนเพราะจริงๆอ่ะเราน่ะไม่ได้เป็น
เอาอย่างนี้เอาอย่าง อืมเอาอย่างนี้อาจารย์
เนี่ย
อินชาอัลลอฮ์อาทิตย์หน้า
อินชาอัลลอฮ์เราจะกลับมาจากใต้ทันหรือเปล่าจริงๆจะชัวร์เลยอาจารย์อับดุลฮะกีม วันอาทิตย์หน้าเนี่ยเรายังไม่รู้เลยซ้ำไปว่าเราจะมาทันหรือเปล่าเพราะว่าเครื่องมันลงตอนประมาณทุ่มหนึ่งกว่าเราจะนั่งคือนั่งรถมาจากดอนเมืองเนี่ย
อ่านั่นน่ะสิ
รถติดรถอะไรตาอะไรด้วย
อืม
ขอเป็นวันอาทิตย์ต่อไปได้ไหม
อาทิตย์ต่อไปเอาอินชาอัลลอฮ์
อาทิตย์อาทิตย์ต้นเดือนของเดือนหน้า
อ่า
อ่าอินชาอัลลอฮ์คงคงจะ
อาทิตย์หน้าแล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หลังอีดอ่ะ
อ่าครับ
อืม อ่า <coughs> เดี๋ยวปิดท้ายกันเรื่องนี้เตือนท่านผู้ชมนิดนึง
พี่น้องถามผมมาว่าบัซซันยีอ่านได้ไหมผมยังไม่ได้ตอบเลย
อ่ะตอบเลยหรือตอบอาทิตย์หน้า
ไม่ ไปดูในเว็บไซต์วรสตุสุนนะ
อ่า
ชัดเจนที่สุด
อ่าไปดูในนั้นไปเปิดอ่านเดียว
แล้วก็มีพี่น้องถามมาว่าอยากให้อาจารย์พูดถึงเรื่องอาหารเจ
อ๋อใช่
พี่น้องก็เข้าไปดูเลยครับในเว็บไซต์วรสตุสุนนะ ดอท เน็ต
อ่าไปดูว่ากินแล้วได้ไม่ได้
อาจารย์มุนเอ่อเป็น เป็นหนังสือของอาจารย์มุนซิดมันติมะ
ครับผม นิดนึงก่อนที่จะทิ้งท้ายเนี่ยเกี่ยวมีคลิปอีกคลิปหนึ่งที่อยากจะให้ท่านผู้ชมที่ดูทางบ้าน อันเนื่องมาจากว่าวันศุกร์นี้เนี่ยเป็นวันอีดิลอัฎฮาและก็มีซุนนะห์อย่างหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
ที่ส่งเสริมให้คนที่เป็นอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเชือดสัตว์
อืม
ก็คือทำกุรบานที่เราเรียกกันว่าอุฎฮิยะห์นะกุรบานจะเชือดวัว จะเชือดแพะ
ครับ
นะครับก็ให้ยึดถือตามหลักปฏิบัติตามแนวที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราที่นบีบอกอะไรเวลาจะเชือดเนี่ยทำให้ดี
ครับ
นะแต่อย่าทำให้ดีเกินเลยเหมือนกับที่คลิป ช่วงท้ายเนี่ยที่จะส่งท้ายให้กับท่านพี่น้องได้รับชมในคลิปสุดท้ายเนี่ยก่อนที่เราจะปิดเบรกรายการนี้ไปท่านพี่น้องชมแล้วก็คิดดูว่าหลักการที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนได้บอกกับเราเกี่ยวกับการเชือดสัตว์อุฎฮิยะห์อัลกุรบานเนี่ยในสังคมมุสลิมบ้านเราเนี่ยทำกันแบบนี้หรือเปล่าถ้าทำกันแบบนี้ นั่นเป็นการบ่งบอกอย่างชัดเจนว่าว่าว่าไม่มีในหลักการของอิสลาม คงปิดท้ายด้วยกับคลิปนี้นะครับจากลากันด้วยเวลาเพียงเท่านี้วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เดี๋ยวเสียน้ำละหมาด เดี๋ยวเสียน้ำละหมาดออกไป
โอ้โหไอ้นี่ไอ้นี่อยากเข้ากล้องเลย เอานี่เข้ากล้องหน่อยดิ
ถ่ายวิดีโออยู่ถ่าย
ไประวังจะพนักจะ
จะหักก็น่ะน่ะ
พนักพังมาไม่ต้องอะไร
กลัวจะตำมัน ระวังมันจะตำ
เฮ้ยอย่าปีนด้วยเฮ้ย ใช้อุดใช้อุดเฮ้ยเฮ้ยจับไว้เหยียบดิ เหยียบด้วย
นั่งนั่งรถรถนั่งนั่งรถ
มา
ไม่ไม่เอาไม้
ต้องสู้
เอาลื่นหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเงียบกัน
มาที่มันก็จ่ายนี่
เงียบกัน
เอาดิ เอาเลือดเอาเลือดเอาเลือด
พี่หากพี่หากอย่าปักอย่าบัง
กินไปเลยกินไปได้กินไปเลย
กินเพื่อนหลังแข็งอ่ะ
เลย
ไม่ออกไม่ออกเดี๋ยวมันดิ้น ไม่ไปเลยไม่ไปเลย ไม่ไปเลยไม่ทำไม่ดีแค่ไม่ดีไม่ได้
มาเนี่ยดิ
นี่ทีมลมดูนี่